สวัสดีพี่น้องปองไปครับ ก็ จะพาพี่น้องวันนี้มา มายังตลาดครับยามมื้อเช้าครับ นี่ก็เป็นตลาดวันเสาร์ ตลาดเสาร์ของพี่น้องชาวโรงงานเฮาครับ เอาเป็นว่า จะได้ยังกินครับ ไปกันเลยครับ โอ้ มีน้ำใหม่น้ำพอก ครับ น้ำใหม่ต้มน้ำใหม่ต้ม
นี่น้องว่านี่น้องอะไร
อ๋อครับ ของหวานก็มีนะ นี่ครับมีผักขอบมีผักขายเนาะครับ เลือกสรรเลือกหากันเลยครับ ผักย่างเอาอย่าง ปลาสมก็มีครับ นี่ก็เป็นอาหารทุ่งครับ ไปกินกันนะขออนุญาตนะครับ อ๋อมันจะน่าแซ่บๆตัวนี้ เดี๋ยว พาพี่น้องย่างเลาะกันครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ ปลาเดี๋ยวกลับมาก่อน ย่างเลาะสักรอบก่อน ไปครับมีครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ เดี๋ยวย่างรอบสักรอบก่อนกลับมาครับ โอ้กับข้าวหลายครับมีให้เลือกขนมปัง ของทอด
ถูก็ทีเลยกว่าจะทีก็
ครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็น ภูเขาน้ำของพี่น้องชาวโรงงานเฮาแถว นิคมทั้ง
ก็สะดวกเลย
อมตะซิตี้
ได้ของขึ้น นะครับ
หมูปงหมูปิ้งก็มี
ไประยะยาวเนี่ยนะครับ ทำความสะอาดมันก็จะ ยาก แล้วก็ล่าช้าเสียเวลาด้วยแต่ถ้าเราทำได้นะ2-3 วันนะขัดถู2 วันขัดถู
คึกคืนครับ
หรือ ที่ข้างนอกนะครับ
บรรยากาศ
ไม่ให้
วิถีชีวิตของพี่น้องชาวโรงงานเฮา
น้ำอะไรต่างที่เราต้องใช้นะครับ
นี่ก็มีไก่ทอด
ไป ที่พื้นแล้วก็ มีค่าโอนค่าอะไรต่างๆก็เนี่ยนะครับแต่เราได้ล้างอยู่เป็นประจำมันก็จะสะดวกขึ้นกับการที่จะล้างในแต่ละครั้งของแต่ละเดือนนะครับก็จะไม่ยากการขัดถูก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณว่าทางนะครับเราที่ให้ความรู้นะฮะแล้วก็ความสำคัญนะครับ มาขอบคุณบ้านของร้านนะครับนะมาประจำร้านก็นะครับก็ มาช่วยกันแล้วก็รวม
นี่จะเป็นข้าวกล่องครับ อาหารสำเร็จรูป ง่ายๆครับ
แล้วเดี๋ยว
คนอาจสิบางนิดจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็เริ่มสายแล้วครับ ช่วงนี้ครับ ครับผม นี่ครับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวโรงงานเฮาก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบักหล่าลูกกกครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ